ครับ วันนี้เรามาแนะนำเมนูเด็ดๆครับ ต้มอึ่งครับนี่อ่านี่ครับตัวใหญ่ครับหน้านี้มันมากครับ
ต้มอึ่ง
เป็นเปิบพิสดารครับ เมนูเด็ดๆครับ ได้ครับ รสชาติเป็นยังไงครับลองเคี่ยวดู
ใครรู้คนกินนะจิล่ะ
เชฟ อันนี้อันนี้เชฟมนครับเชฟมนเชฟมนคนปรุงครับเนี่ย ออกสื่อออกสื่อ
เว้ยหัว หัวกับเป็น
มันมีไข่บ่
ไข่อยู่หันนั่น
เล็กน้อยเถอะนะ
ไข่จากว่าดอยแต่
กวนเด้อเจ้าเด้อ
โอ้ถามหาไข่เนาะ
ต้องฝนตกแรงๆ
เฮ้ย
อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับพูดพูดหน่อยเลย
แซ่บแซ่บ
แซ่บเหรอแซ่บอีหลี
นี่มันเครียดเร็วเดี๋ยวนะ
โอ้ยพระเอกอ้วนไม่หันมามองเลย
เดี๋ยวมันเครียดเร็ว หมอเจ้า เดี๋ยวไม่ใช่
ครับ
เครียดเร็วนะ
ถึงสดๆเลย
เดี๋ยวหน่อยเองก็หูเครียด
เนี่ยเฮียสับ
มีไข่ด้วยครับ
เบิ่งสิเอาไข่ให้เบิ่งนี่
ในไข่ไหน
ใส่ล่ะบ่มีไข่ซ้
เขาทานจะไปเติมเนี่ยทางขอเติม
มันหอมดีนะ
ำกินอยู่บ่
เติมให้ มันมันอันนี้จะ
บอกกิน
มันตกกาก